สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR ครับ วันนี้ไปพามาชมเป็นตัว Mazda สอง นะ ตัว หนึ่งจุดสาม High Plus ตัว สี่ ประตูนะครับ สีเทา รถปี สองพันสิบเก้า คือใหม่มากจริงๆนะครับ กับเลขไมล์นะ สามหมื่นหนึ่งพัน เอง คือน้อยมาก คือน้อยจริงๆนะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่สีก่อนเลยครับ สีคันนี้จะเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะ แล้วก็สีเนี้ยถือว่าสวยงามนะ คือเขาเรียกว่ามันไม่ได้แบบสีดำที่ดุไปเลยนะครับ ดูเข้มๆมากนะครับ ในส่วนนี้เอง สวยเลย แล้วก็รับมาจากตัวกระจังหน้าที่มันโฉบเฉี่ยวมาก ทรงมานี่คล้าย Mazda สามเลยนะ แล้วย่อส่วนลงมา คือดูหน้าเต็มมาก สังเกตนะ โลโก้ Mazda ตอนนี้ที่เวลาเขาทำมานะ มันจะพอดีแนบกับตัวแนวของสเกิร์ตด้านล่างนะครับ คือมองลงมาเนี่ยแนวขนานเนี่ยสวยเลยนะดุนะฮะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะ ตัวไฟหลักเนี่ยจะเป็น Projector นะครับ แล้วมีตัวไฟ แอล อี ดี ที่เรียงร้อยเข้าไปเนี่ยสว่างและสวยงามมาก มีสปอตไลท์นะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กเดิมติดรถเลยนะ ขนาด สิบห้า นิ้วก็ยังสวยงามอยู่ ยางก็ประมาณ สอง ปีแล้วแหละ ก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่นะ แต่ว่าถ้าจริงๆแนะนำไม่เชื่อว่าเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ เพราะราคาจริงถ้าขนาด สิบห้า นิ้วอะราคาไม่ได้สูงเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างแล้ว ตัวนี้จะมีกันสาดติดรถมาจากโรงงานนะ สวยงามสภาพใช้ได้อยู่สวยไม่เป็นรอย ตัวนี้จะเป็นตัว smart key แล้วนะ นี่ smart key แล้วนะครับ ความสวยของเขานี่คือไฟท้ายนะครับ ที่รับมาจากแก้มเข้ามาคือสวยเลยนะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆ เป็นตัว Skyactiv นะ ตัวนี้จะมีตัวกล้องมองหลังแล้ว คือจริงๆตัวตอนเปิดเนี่ย เปิดจากจุดนี้ก็ได้นะ หรือว่าถ้าเราขนของมาเรากดเนี่ยค้างปุ๊บ ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ไฟฟ้า ส่วนนี้เองจะเป็นส่วนของเวลาเราต้องการจะพับเบาะเนี่ย เราสามารถดึงจากตรงนี้นะ แล้วเราพับเบาะลงมาได้เลย เดี๋ยวไปพับให้ดูปึ๊บ นี่ครับ พับเบาะแบบนี้ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกมากนะ เวลาเราขนของขนอะไรพวกนี้ครับ ก็ดีเลย คือรถเล็กก็จริงนะ แต่ว่าประโยชน์ใช้สอยนะ กับพื้นที่จริงๆ เป้ถือว่ากว้างมากนะครับ แล้วก็ขนของยาวๆ หรืออะไรก็ตามเนี่ย พับเบาะสองข้างได้เลยสบายๆ น่าใช้อ่ะสปอยเลอร์นะครับที่ติดมากับรถยังสวยงามอยู่นะ เป้ขออนุญาตสรุปเลยดีกว่าว่าสำหรับสีของคันนี้คือเป้ให้ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเป็นสีเดิมโรงงานที่ยังสวยงามอยู่ ภายนอกที่ว่าต้องไปทำอย่างเดียวเป้ว่าก็เปลี่ยนก็คือเรื่องของยางแค่นั้นเองนะครับที่จะได้ปีใหม่หน่อยได้ความนุ่มนวลมานอกนั้นง่ายๆเลยข้างนอกสวยแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์ต่อครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม นะ แต่เชื่อได้เลยว่า Mazda สายนี้ไม่มีคำว่าไม่วิ่งครับ ตอบโจทย์แน่นอนกับคนที่ชอบขับรถปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าดสนุกสนานเนี่ย เป้ว่า Mazda เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่ดีมากๆนะ แล้วการขับขี่อันนี้คือน่าจะสนุกแน่นอนนะ กับการขับขี่ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed แล้วมี Triptonic นะครับ หก speed สามารถ change ได้ด้วยนี่แบบสนุกแน่นอน ขอดูความสวยงามนิดนึงนะ โหใหม่มากอ่ะรถปี สองพันสิบเก้า ใหม่จริงใหม่จริงสายพานอะไรทุกอย่างดีหมดครอบท่อดูท่อทุกอย่างโหต้องมาดูครับอย่างกับรถป้ายแดงใหม่จริงดูแลมาดีมากครับคิดว่าน็อตนี่น่าจะไม่เคยโดนประแจเลยครับเดิมทั้งหมดจริงสวยครับโหห้องเครื่องไปให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าสภาพดีจริงๆไม่มีร่องรอยอะไรที่มันรู้สึกว่าน่าจะเสียหายเลยดีกว่าสีไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะกริบมากนี่คือฝาเดิมทุกอย่างเดิมหมดยอมรับเลยยอมรับเลยอันนี้ดีจริงๆ สำหรับภายในนะคุมโทนสีดำมาเลยดูสปอร์ตมากๆเบาะเองดีไซน์นี่โหใช้คำว่าสปอร์ตเลยครับเป็นหนังสีดำเดินด้ายแดงที่แบบโอ้โหให้ความแบบมีสไตล์มากไม่ใช่ว่าเรียบๆไปเลยวันนี้ก็คือว่าสวยงามเลยนะในส่วนของเบาะเองแต่เบาะยังเป็นตัวปรับมือทั้งหมดนะเพราะ Mazda สอง segment ของรถยังไม่ถึงขั้นไฟฟ้าในส่วนของหน้าปัดเองหน้าปัดเนี่ยก็คือจะมีตัววัดรอบอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวสถานะของตำแหน่งเกียร์เลขกิโลอยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกจน้ำมันส่วนต่างๆเพื่อง่ายๆเป็นฟังก์ชันย่อยๆนะครับอยู่ฝั่งขวามือแต่ว่าจริงๆในตัววัดรอบเองนะครับจะมีเลขกิโลอ่ะบอกตรงนี้แล้วตำแหน่งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่เป้กำลังจะบอกเพิ่มเติมคือว่า มองไปตรงกลางนะจะมีจอนะครับอยู่จอหนึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะโชว์สถานะความเร็วที่แบบว่าเป็นการยิงแสงให้สะท้อนเป็น mirror ให้เราเห็นว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วก็แบบดูล้ำมากอ่ะเนี้ยอันนี้คือชอบอ่ะแจ๋วเลยนะแล้วก็ในส่วนนี้เองพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับครบถ้วนเลยแล้วก็ดูสปอร์ตมากพวงมาลัยดูดีอ่ะเป็นตัว push start แล้วก็อยู่ตำแหน่งซ้ายมือด้านนี้นะอยู่ลึกนิดนึงแต่ว่าก็อยู่ในตำแหน่งที่ใช้ได้อยู่นะครับคอนโซลเนี่ยเป้มองว่าดีไซน์เขาสวยมากนะในส่วนของพวกปุ่มปรับแอร์ต่างๆจะเป็นแนวกลมทั้งหมดแล้วก็จะมีตรงกลางอยู่ช่องหนึ่งนะมีการเดินเส้นสายตัดขอบอ่ะให้มันรับกันสวยงามปุ่มไฟฉุกเฉินนี่น่ารักมากอยู่ตรงกลางกดง่ายเลยคือไม่ต้องไปหาไกลเลยก็ค่อนข้างสะดวกครับเป้ว่าดีเลยตัวปุ่มปรับแอร์เนี่ยเป้ขออนุญาตใช้คำว่า manual ดีกว่า manual คือหมุนมือเนี่ยแหละแต่ว่า step ก็คือตัวจอยต่างๆในการหมุนน่ะก็ถือว่าเป็นจอยที่ค่อนข้างละเอียดนะครับไม่ใช่เป็นล็อกๆแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยนี่คือมีไล่เลเวลเป็นทีละนิดทีละนิดเลยครับในส่วนของลมเองนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิเช่นเดียวกันถือว่าดีจอเป็นจอใช้คำว่าจอที่คล้ายๆจอ command ของพวก บี เอ็ม ดีกว่า ที่ขึ้นมาด้านบนและโชว์สถานะในส่วนของวิทยุนะครับหรือปรับฟังก์ชันต่างๆเป็นมอนิเตอร์จากจุดนี้ได้เลยมันจะมีตัวจอยสติ๊กจากด้านล่างครับตัวนี้ที่สามารถปรับส่วนต่างๆเนี่ยได้เลยมีปรับ Navigater นะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ส่วนต่างๆเนี่ยจากจอยชุดนี้ได้เลยนะและอีกส่วนที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับอะไรครับเกียร์นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่สามารถ change เกียร์บวกลบได้จากจุดนี้ได้ด้วยโอ้โหขับสนุกแน่นอนนะครับเหมือนเราขับเกียร์ธรรมดาเลยดีกว่าโอ้โหแจ๋วอ่ะอันนี้ยอมรับเลยอันนี้ดีโหมดการขับขี่จะมีอยู่สองโหมดคือโหมด eco ธรรมดาเลยนะครับที่ติดมากับรถอยู่แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการจะขับสนุกสนุกเนี่ยกับโหมดสปอร์ตนี่แบบกดนี่มาเลยนะเรียกง่ายๆคือมันทำความเร็วได้ดีกว่าครับส่วนนี้เองอาจจะกินน้ำมันนิดนึงนะโหมดสปอร์ตพูดได้เร็วขับสนุกแน่นอนต้องมาลองกันนะตัว Skyactiv เองเนี่ยเขาเน้นความทันสมัยความสปอร์ตดูแบบ เท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป้ว่าดำกับแดงมันเป็นอะไรที่แบบ match กันมากนะ ในส่วนนี้เอง แล้วเป้พูดเลยเลยนะว่าคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถ สอง ปีเนี่ย ถือว่าคันนี้ภายในยังสวยมากๆนะ ร่องรอยเป้บอกได้เลยว่าเป้หาไม่เจอที่มันมีรอยดีกว่า คือใหม่จริง คันนี้เป้ให้ภายในแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สวยๆเลยครับ แล้วรถนะราคา สี่แสนกว่าบาท พูดเลยว่าได้ออปชันที่มันแน่นขนาดนี้คือ คือดีอ่ะ พูดเลยขับดีกับพวก Honda ขับดีกับพวก Toyota เยอะเลยนะ กับในไทยรถเท่าๆกัน แล้วฟังก์ชันเนี่ยกับความดีไซน์ข้างในทั้งหมดนะ เป้พูดได้เลยว่ามันสวยงามกว่าเยอะมากๆนะครับ ขออนุญาตสรุปนะครับ คันนี้เป็น Mazda สอง นะครับ ตัว หนึ่งจุดสาม High Plus นะครับ สีเทา ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียง สามหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับ คันนี้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วพูดได้เลยว่าเครดิตดีๆนี่เป้ว่าจัดเต็มได้สบายๆเลยนะ และรถก็ปีใหม่ด้วย โอ้โห อันนี้ดี ใครกำลังหารถเครื่องไม่ใหญ่ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ แล้วก็วิ่งด้วย และออปชันแน่นๆนะ ฟังก์ชันต่างๆ อำนวยความสะดวกเยอะๆนะ คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ ใครนะครับที่ต้องการจะซื้อรถนะครับ แต่ว่าอาจจะติดในการเดินทางหรือว่าบางครั้งเนี่ยคือจะมาดูเองเนี่ย แต่ว่าดูไม่ออกดูไม่เป็นว่ารถคันนี้ใหม่จริงไหม มีชนหนักมาไหม คุ้มค่ากับราคาที่เราจะจ่ายไหมหรือซื้อไหมนะครับ อันนี้เป้มีอีกช้อยหนึ่งเป็นตัวเลือกนะครับ พี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขารับตรวจรถโดยเฉพาะเลย ลูกค้าสามารถโทรตรงได้เอง ค่าใช้จ่ายน่าจะไม่เกิน สองพัน บาทครับ ในการที่เขามาดูหนึ่งครั้งอ่ะเป้เชื่อว่าคุ้มค่าอยู่นะ ถ้าใครก็ตามที่ดูคลิปนี้ ไม่ว่าจะติดต่อผ่านเป้เอง หรือว่าอาจจะผ่านตัวเต็นท์เองโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำว่าให้แจ้งได้เลยนะครับว่า มาจากเป้นะครับ เพราะว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษเลย เป็นแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีเลยนะครับสำหรับใครที่คือซื้อรถคันนี้ไปเนี่ย อันนี้เป็นแพ็กเกจที่เป้ขอกับทางพี่ๆเขาไว้ให้นะครับ ก็ยังไงรักษาสิทธิ์กันนะครับผม ตอนนี้เป้มีรับซื้อรถ รับเทิร์นรถ รับรีวิวขายรถยนต์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจหรือสงสัยตรงไหนนะ โทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับ มีคำตอบให้แน่นอนแล้วก็ลูกค้าจะได้ราคารถที่ถูกใจอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม ยังไงก็ตามฝากกด Subscribe สำหรับ Channel P TEST CAR ด้วยนะครับ จะพยายามผลิตคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ดังนั้นเป้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ